ครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อ่าคลิปนี้ผมจะมาพาชม เหรียญเจริญพรล่างนะครับ ของ หลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ เป็นเหรียญที่ พี่ป้อมสกลนครได้เป็นผู้จัดสร้างไว้นะครับ วันนี้มาให้รับชมมีมีสามรายการนะครับ มีรายการที่หก รายการที่หกนี้เป็น เนื้อนวะต่อเก้ารอบนะครับ จำนวนจัดสร้างอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า องค์ครับ แล้วก็เป็นรายการรายการที่สิบสองเนาะ รายการที่สิบสองนี้จะจัดสร้างอยู่ที่จำนวน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า องค์ครับ จะมีลุ้นต่อเก้ารอบนะครับ เก้าสิบเก้า องค์ และก็ลุ้นต่ออ้อลุ้นหลังยันห้า เก้าสิบเก้า องค์เหมือนกันครับ รายการที่สิบสองนะครับ เนื้อ ทองแดงรนดำ อ่าหน้ากากทองฝาบาทครับ รายการสุดท้ายรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้เป็น เนื้อทองแดงมันปูนะครับ อันนี้เหลือ เหรียญเดียวแล้ว มีคนทักมาหลังบ้านเยอะแยะเลยนะครับหลังจากที่ถ่ายคลิปที่แล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้ามีผู้ติดตาม สองพัน ซับสไครบ์ นะครับ ผมจะนำเหรียญมาแบ่งปันนะครับ รับรองว่า เนี่ย rare item แน่นอนครับ หายากมากนะครับ ในกลุ่มยังไม่มีแบบ คนลงประมูลเลยนะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับ เริ่มจาก อ่ารายการที่หกเลยเนาะ รายการที่หก นี่ครับ รายการที่หก ตึม นี่ครับ อ่าแสงอาจไม่ค่อยดีนะครับเป็นเนื้อนวะดูครับ ดูเนื้อนวะ สวยงามมากครับ อ่าเดี๋ยวลองกล้องให้ดูเนาะ มีเศษฝุ่น อ่านี่ครับ เนื้อนวะสวยงามครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับ ต่อเก้ารอบอย่างนี้เลยทั่วเหรียญเลยครับ เนี่ย ปึ๊บ มีเสี้ยน นะครับ มีการตอกเก้ารอบทั่วเหรียญรายการนวะ รายการนี้มีมีลุ้นหน้ากากเงินนะครับ จำนวน ยี่สิบเก้า เหรียญนี่แหละครับ อ่า ด้านหลัง ด้านหลังตอกนอนะครับ ตอกนอก็คือเนื้อนวะ ด้านบนเขียนว่าที่ระลึก สร้าง อ่า สร้างศาลาการประเรียน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มันอยู่ในซีนเนาะ ค่อนข้างที่จะมองยากครับ อ่า สร้างศาลาการประเรียน อืม เป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับ ต่อโค้ดรอเรือ ก็คือสัญลักษณ์รวย อันนี้เป็นเลขโค้ดสองหลักนะครับ เลขห้าศูนย์ อ่า เลขโค้ดสองหลักหายากนะครับ เนี่ย แท้ทันหลวงพ่อนะครับ อนาคตจะเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ของหลวงพ่อรวยมาบตาพุดครับ ต้องบอกเลยว่าเก็บได้เก็บนะครับ จำนวนการสร้างน้อยมากนะครับ เนี่ย จำนวนการสร้างน้อยมากๆเลย อืม ผ่านไปหนึ่งเหรียญ มาชมรายการที่หกต่อเนาะ นี่ครับ นวะเก้ารอบ ดู ชอบนะครับ ผมชอบแบบว่า สีนวะมากนะครับ สีสวยมากเลย หน้าหลวงปู่ จมูกร้อยทุกองค์นะครับ ต่อเก้ารอบชัดเจน หลวงพ่อรวย อัคคสาโลเจริญพรล่างครับ อายุสิริมงคลมากนะครับ อายุ แปดสิบแปด ปี เป็นจอกห่วงโบราณครับ นะ ราคาตอนนี้เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับผม ระลึกศาลาการประเรียน เป็นเสี้ยนขนแมวนะครับ กระจายออก โคตรรอเรือ วัดมาตาพุทธ ระยอง อันนี้เลขโค้ดสามเก้า ส่วนมากผมจะมีเลขโค้ดสองหลังนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ สามเก้า อ่ามาชมรายการที่สิบสองต่อเลยแล้วกันครับ รายการที่สิบสอง สิบสองนี่เป็น ทองแดงนะครับทองแดงลนดำ นี่ สวยสวยมากๆครับ ทองแดงลนดำหน้ากาก อ่าทองฝาบาทครับจำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ อุ้ย เลขโค้ดอะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเนาะ หน้าหลวงปู่ คมชัดครับปั๊มคมชัดจมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ลักษณะห่วงเนาะ เป็นจอกห่วงโบราณ มีเล็บนะครับ มีเล็บเล็บมือนะครับ ติดเล็บมือทุกองค์ครับนี่ครับ เจริญพรล่าง รายการนี้มีลุ้น มีลุ้นต่อเก้ารอบนะครับ เก้าสิบเก้าองค์ ลุ้นหลังยันห้าอีกเก้าสิบเก้าองค์ครับ อ๋อ เลขโค้ดเกือบตองนะครับสี่ห้าสี่ ถ้าสี่สี่สี่เนี่ยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง <laughs> อ่ารายการที่สิบสองครับ อนาคตพระหลักนะครับ รายการที่สิบสองอีกหนึ่งเหรียญ สวยๆ เป็นเหรียญที่ทำมาได้สวยงามมากครับ ดูผิวเลยครับ ผิวทองแดงลนดำ อ่าชมด้านหลังเนาะ เลขโค้ดแปดแปดเก้าครับ โอ้เลขโค้ดสวยอีกแล้ว เลขโค้ดมังกรนะครับเหรียญนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตำหนิเลยครับ อ่า รายการที่สิบสองเหรียญต่อไปเนาะ นี่ที่ผมบอกไว้นะครับ ที่ผมบอกไว้ ลุ้นหลังยันห้ารายการที่สิบสอง เก้าสิบเก้าองค์นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ สององค์ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หายากมากครับ หน้าหลวงปู่ หาโฟกัสกล้องก่อนนะครับ แป๊บนึง หน้าหลวงปู่ ลองดู นี่ครับ หลังยันห้าครับ มีแค่ เก้าสิบเก้า องค์ในโลกนะครับ หลังยันห้า โอ้โห เลขโค้ดสองหลัก สามเจ็ด เอาละ นี่ หลังยันห้านิยมนะครับ อืม นี่ สวยๆเลยครับ มา หลังยันห้าอีกหนึ่งองค์ครับ เปิดเป็นร้อยๆเหรียญนะครับ กว่าจะเจอ <laughs> ชมหน้าหลวงปู่ หน้าคมชัด อืม เล็บมือคมชัดครับ ดูด้านหลังเนาะ ที่ระลึกศาลาการประเรียนนะครับ หลังยันห้า นี่ เลขโค้ดอะไร เลขโค้ดสองหลักอีกแล้วนะครับ แปดสี่ อนาคตไม่ต้องพูดถึงครับ เรื่องราคา ไปไกลแน่นอนครับ ถือได้ว่าเป็น น่าจะเป็นแบบว่า ตามรอยหลวงปู่ทิมไปนะครับ สำหรับหลวงพ่อรวย นี่ พระหลักยอดนิยม อ่า รายการที่สิบสอง องค์ต่อไปเนาะ อันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย หลังพุทธซ้อนเนาะ หลังนี้ธรรมดา อ่า มาดูด้านหน้า นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่ผมได้บอกไว้ว่า ลุ้นต่อเก้ารอบ จำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า องค์นะครับ ต่อเก้ารอบ เนี่ย อยู่กับผมสององค์ครับผม นี่ ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมมาแบ่งปันแน่นอนครับ rare item สุดเซอร์ไพรส์ครับ อ่า เดี๋ยวผมลงกล้องส่องให้ดูเนาะ ดูหน้าหลวงปู่ หน้าคม คมชัดจมูกร้อยครับ ต่อเก้ารอบ นี่ครับ เรียงสวยงามมาก อืม เก็บได้เก็บนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครปล่อยนะครับ แบบนี้ โห เลขโค้ดหนึ่งสี่สี่ครับ รวมกันได้เก้านะครับ อืม พี่ๆคิดดูครับ อยู่กับผมนะครับ เนี่ย ถ้ากดติดตามผม สองพัน ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวผมแบ่งปันแน่นอนครับ ไม่มีที่ไหนแล้ว สวยๆ สวยๆ หน้าหลวงปู่ตอก ต่อเก้ารอบ สวยๆ ด้านหลัง โค้ดหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ในโค้ดหนึ่งศูนย์ห้า อืม อ่า รายการสุดท้ายเนาะ ทองแดงมันปูครับ จำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ลุ้นหลังยันห้า เก้าสิบเก้า องค์ ลุ้นต่อเก้ารอบอีก เก้าสิบเก้า องค์นะครับ เดี๋ยวให้ชม นี่ นี่คือต่อเก้ารอบนะครับ หนึ่งใน เก้าสิบเก้า องค์อยู่กับผมหนึ่งองค์นะครับ เนี่ย หายากมาก อ่า นี่ครับ จมูกร้อยทุกองค์นะครับ พิเศษสำหรับ เอฟ ซี ผมนะครับ นี่ rare item ทั้งนั้นครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับผม เนี่ย โอ้ย หาใส่บ่ได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> อ่า นะครับ โอ้ย เลขโค้ดสองหลัก เฮ้ย หกสอง อ้าว โอ้มีแต่ rare item นะครับ อยู่กับผม เนี่ย สวยๆเลย นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวแบ่งปันแน่นอนครับ นี่ สวยๆเลย เนาะ ยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมา อ่า มีเหรียญอะไรมานำเสนอรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะมาจัดให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม